โอเค ไปกันเลย
อ่ะไปกันเลยไปกันเลยไม่ต้องมาติด ไม่มีชื่อบอก
มันเตี้ยกันอ่ะ
อ๋อ
มันเตี้ยกัน
เดี๋ยวดูลิงนี้ดูลิงน้อยดิ ระวังเละระวังนะลูกอย่าจับนะ
นั่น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 ค่ะ หนูหนูหนู จ๋า ไปจ้ะ ตัวเนี้ยเหรอตัวเนี้ย เหรออาเจ๊อาเจ๊ จะไป กู ไป กู
อย่าให้มันเลียมือนะลูก
เจ๊ อาเจ๊ อาเมีย เมียตาเมียตุย ไอ้นี่จ้ะ
ไปดูแมวเร็วดูแมวเร็ว
ปาไปส่ง
คืออะไรครับ อ๋อนกคาปิโซ่
สอนให้ป๊าป๊าหน่อยค่ะ
เดี๋ยวโชว์ให้ป๊าป๊าดูสิ เย้
เราเราจะไปดูสัตว์ค่ะ
ดูสัตว์
เหรอ มันมีสัตว์อะไรบ้างตะกี้ตะกี้เห็นอะไรบ้าง
ตาตา
พาน้องเข้าไปหน่อย
อ่ะไปแล้วๆจ้าไปเดินเดินไปเดินไป
ยูหู เฮ้ยเดือตัว
มีใครอ่ะ
เฮ้ยฉันคือพี่หมูนะ ฉันชอบกินผักกินหญ้านะ โอ้โอ้โอ้กินกล้องได้ไหมกินกล้องได้ไหม
จับได้ใช่ไหมคะอ๋อพี่แม่ฝนจับได้ลูก อ๋อน้องไม่ไปใกล้ๆลูกใกล้ๆเลยค่ะ อาหันมาหาแม่ทีนี้ ไม่เขาเขาไม่กัดหรอกลูกหันมาหาแม่
อาหารหันมาหาป๊าป๊าหน่อย บ๊ายบาย
อันนี้คืออะไร
หมาป่า
หนาวตื่นเต้นมากเลยหนาว
ตัวนี้ยังมีกินเลย
อ๋อเด็กๆชอบ เด็กๆชอบอ่ะ
ชอบป่ะลูก
ได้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 
แล้วแล้วป๊าป๊าไม่ถามสิ
เอาด้วยแฟนภาพนี้อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อย่าบังอย่าบังหน้าน้องสิ แล้วก็แล้วก็แล้ว
อ่ะพี่แม่ฝนนี่ไงตัวหนึ่งคุณลุงเอาให้อะลูกเอาอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
ก็อุ้มเลยอุ้มท้องมันเหรอลูกอุ้มท้องมันอ่ะ
อ่ะอ่ะจีจี้
ระวังมือนะลูก
จีจี้อยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่อันนี้ อะไรยิ้มหวาน จีจี้เดี๋ยว
มีหลังนี่แก
อุ้ย
พี่ดิน น่าซื้อเขาดูดิ
เดี๋ยวเราทำฟาร์มแกะที่ที่เขา
นี่นี่เขาพร้อมที่จะเลี้ยงหมาแล้วนะ เออดูสิโอ้ยดูเขาเอ็นดูเม็ดลมหนาวดูด้วย โอ้ยดูเขาโซ่เขารู้นะว่าเป็นเด็กเหมือนกัน
กี่ขวบแล้วนี่
อ่ะอ่ะข้าวหอมไม่กลัวเลยเหรอ
เฮ้ย
เด็กๆมาดูพี่ข้าวหอม
พ่อมาหน้ามาดิ
ข้าวหอมหันมาหาพ่อ
มาลูกหนูก็เอาด้วยใช่ไหม
หนูก็เอาด้วยใช่ไหม
พ่อไม่กลัวเหรอ
มาเด็กๆเอาไหมลูก
ลมหนาวเนี่ย
อีสามตัวนี้แน่เลยที่มาวันนั้นแล้วมัน
ฉันชื่อลมหนาว
ใครชื่อน้องหมา
อ่ะฉันชื่อเม็ดฝน
ฉันชื่อไม่เคย
อย่าเอามือแหย่เข้าไปนะเขาจิกนะ
ฉันชื่อไม่ฝน
คุณชื่ออะไรถามเขาสิ What's your name
ว่าชื่อไหน ฉันชื่อ
อ้าว อุ้ย
ป๊าป๊า
อุ้ยฉันชื่อป๊าป๊าสวยมากสวยมากสวยมากเดี๋ยวสปีสวยมาก
ป๊าป๊า
ห้ามเอานิ้วแหย่นกนะลูก
นกที่มันพูดได้อะอยู่ไหนอะ
ถามตัวนี้อยู่ฝั่งอีกฝั่ง
มี prairie dog ด้วยไปดู
นึง
prairie dog ไหม prairie dog
ระวัง
prairie dog อยู่ไหน
ไม่ไม่อย่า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 
prairie dog
เออ เฮ้ยเก็บลิ้นหน่อยเก็บลิ้นหน่อย
ฉันกำลังจะกินกล่องไปแล้ว ไหนอร่อย ว้าย ฉันคือนกยูง
Oh my god เป็นดูน้องนะ
ค่ะ
เราต้องลงไปฝั่งนู้นนะ ยังไม่หมดนะเนี่ยนี่จะออกแล้วเหรอ
บ๊ายบายพี่พี่พี่ได้ขี่
ขี้อูฐเหรอ
พี่ได้ขี่ ไม่ใช่มันมันคือแคะ
เหรอ
พี่พี่ได้ขี่แคะไปนะคะ
อ่ะขี่ขี่ขี่นั้นเร็วขี่นั้นเร็วมาม่าถ่ายรูปหน่อยนะ
โอ้ยกินข้าวเหรอคะ กินกับอะไรแบ่งกันกินได้ไหม
มันจะกินกับไร
เอามา
แบ่งลมหนาวกินหน่อย
บอกว่าไหนกินนะ
เจ้าลิงเอ้ย
ไอ้ยังเอา
โอ้อร่อยจังหอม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 อร่อยมากลุงโลโอมหอมเป็นอาหารที่โดดรสมากมากเลย
นะคะ
อ้าวกว่าจะหามาได้หอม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 
Hello everyone.
เขาเรียกว่าอะไรวะ
สวัสดี
อ๋อมีอะไรนะมีห่าน
Go.
สมายก่อนสมายก่อน
คาปิบาร่า
หนูเดิน หนูเดินไปหาน้องข้างล่างดิ
กาบกาบกาบ
แล้วทำไมมันมีเป็ดลงมาหมดเลยเนี่ย
ใช่เป็ดไหม อ่ะพี่
เป็ดมันออกมาจากไหน
โอ้ยดูดิมันมีลูกด้วย เป็ดสีเหลือง เป็ดสีเหลือง กา กะปิปลาล่า โอ้ไม่เอาไหน
ไม่ฝนไม่ฝนไม่ฝนมาให้ใหม่เร็วๆ ไม้ตรงนี้ใหม่
ล่าเข้าไปไปล่า น่ารักไหมลมหนาว
อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง
อะไรอะไร อะไร
อ่ะแล้วแต่ลูกอ่ะ
เฮ้ย
ระวังกัดมือนะ
ดูเต่าแล้วไปดูให้อาหารเต่ากับพี่ข้าวหอมไปแล้ว
ไม่มาอยู่ฝั่งพี่ข้าวหอมนี่ลูกมามาอยู่ฝั่งพี่ข้าวหอมมาเร็วอุ้ยดูสิระวังระวังกัดมือนะ
มันงับแรงมากเลยนะ
ดูน้องดูน้องด้วยลูกดูน้องด้วย
เฮ้ยเอาให้น้องด้วยหน่อยเอาให้น้องหน่อย
เป็นอ่ะดูน้องดูลมหนาวกับ
แล้วว่ามันงับมือมันงับแรงมากเลยนะ
ระวังนะลูก
นี่นี่เอาให้ตัวนี้ก็
เอาให้ตัวนั้นลูกเอาให้ตัวนั้น
เอาให้ตัวนั้นเอาให้
ตัวนี้ก็ได้นี่ตัวนี้กำลังจะไปกินเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ฉันคือควาย แต่ฉันไม่ใช่ควายธรรมดาฉันเป็นควายเผือกนะ
อ๋อระวังลิ้นนาย
เอาให้มันกินเลยลูก
วายหวัดดี
หนูกลัวเหรอ
ฉันเป็นควายเผือก ซึ่งหายากมาก
ไม่แต่ไม่รู้กลัวลิ้นอ่ะ เออเหรอ
อยากเอาให้อ่ะ
แต่ก่อนฉันก็อยู่ทุ่งนาแต่ตอนนี้ฉันอัปเดตตัวเองมาอยู่ในสวนสัตว์เรียบร้อยแล้ว
กลัวลิ้นมันหนา ลิ้นควาย
เหมือนลิ้นยีราฟเลย
เฟนควายควายเฟน
โอ้ยมันน่ากลัว
มันจะน่ากลัวอะไรเหรอ เอาให้มาลูก
เฮ้ยเร็ว
<laughs> เก่งมาก
เก่งแล้วเก่งแล้วทำได้
เก่งมาก
ก็เราเก่ง
เก่งมากหนาวเก่งมาก
พี่ยังไม่กล้าเลย
หนาวเก่งมากเลย หนาวเอาอาหารให้ควายกินเหรอลูก เอาอาหารเอาอาหารให้ควายกินเหรอ อ่ะให้พี่ควายดิ
เปล่าเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ให้ใหม่ให้ใหม่
เฮ้ย หนาวอยากกวนว่ะกวนควาย ควายโดนคนเกลียด
ไม่กินเลย
เอาให้ฉันได้กินหญ้าหน่อยนะโอ้โหอร่อยมากเลย
อ๋อน่ารักน่ารัก
มันตัวใหญ่มาก
มันตัวใหญ่มากเหรอลูก เอาไปให้ตัวเล็กกินเร็วให้ตัวเล็กกิน
นี่ตัวเล็กๆอ๋ออ๋อโดนลุม
น้ำหนักร้อยอ้ามากินเอง
อ่าอ่าไม่ฝนให้
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมาข้างหลังได้แล้ว
อย่าวิ่งหนีน้องดิ
เอากินแล้วเอากินแล้ว
อ๋อ แรงโคตรอ่ะเราอ่ะ ยังไง
ฉันกินหญ้าอร่อยมากเลย โอ้ตกแล้วตกตกแล้ว
ตกอะ
อ้ายอ้าย สนุกไหมลูก
ใจยก
สนุกเหรอลูกแล้วหนาวไม่กลัวหนาวเก่งมากเลย
ได้ไหมวันนี้
หนาวไม่กลัวเหรอลูก
ก็ได้หน่อยค่ะ
อ้าย no no
พี่พี่ให้หมดแล้วพี่ให้หมดเลยอ่ะ
ปล่อย
หนาวเก่งมาก
อย่า
ปีให้หมดแล้วปีให้หมดแล้ว
อย่ามาแกล้งหนู อย่ามาแกล้งหนู
ใครแกล้งไม่มีใครแกล้งหนูหรอก
ดูดูดูมันมาหาลมหนาวเต็มเลย
มาให้หน่อยมาให้หน่อย เอา
เขาอยากยังไง
อ่ะอ่ะ
อ่ายายกาทำกับข้าวอยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้เมนูประมาณพันเมนูอะทำไม่ทัน
ตลอด
จะดมใครจะดมข้าวหอมเหรอ เนี่ยพี่ภูเหนือ
มาเลย
มีเหรอ
เอาพี่แฟนให้
เออ
นี่เหรอ
อยู่แล้วนี่นี่คือการปล้น ปิ้ว
เดี๋ยวแม่ให้ไปทำพาสปอร์ตไว้นะเดี๋ยวไปเที่ยว
อ่ะ
ไปเที่ยวกัน
ไอเด้ เราไอ้จะดื้อเราอ่ะ
ไปดูน้องช่วยแม่ ไป
ไป
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่ข้าวหอม